นี่คุณรู้ไหมคะว่ากลองหนึ่งใบเคยทำให้กองทัพจีนพังทั้งกองมาแล้ว
จริงดิ แค่กลองแตกเนี่ยนะ มันจะพังได้ยังไงครับ
ก็ในยุคโบราณน่ะไม่มีวิทยุ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีไลน์กลางสนามนะคะ เขาสั่งการด้วยเสียงกลองกับธงค่ะ
อ๋อ เหมือนใช้กลองบอกให้บุก ธงบอกให้เปลี่ยนทิศอะไรแบบนั้นหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เช่น เสียงกลองตี ตุ้ม แปลว่าบุก ระฆัง กริ้ง หยุด แล้วถ้าอยู่ไกลมาก เขาก็จะใช้ธงโบกแทน
งั้นถ้ากลองพังกลางศึกนี่ โกลาหลทั้งกองแน่ ๆ เลยครับ
เป๊ะเลยค่ะ มีบันทึกยุคราชวงศ์ฮั่นเขียนไว้ว่า ถ้ากลองหรือระฆังพัง เท่ากับคำสั่งสูญหายค่ะ เพราะทหารจะไม่รู้เลยว่าต้องถอย รุก หรือหยุด
แล้วอย่างนี้ศัตรูไม่พุ่งมาพังกลองก่อนเลยเหรอครับ
บางกองทัพเขาก็ซ่อนกลองไว้ หรือมีคนเฝ้ากลองโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะมันสำคัญเหมือนสมองของแม่ทัพเลยอะ